ตอนนี้นะคะ เรากำลังมาดูบ้านดินกันนะคะ ไม่ต้องมีไฟด้วย พี่เขาใช้ตูด อันนี้บ้านแบ่งปันนะคะ นี่ อันนี้บ้านดินนะ ว้าว อันนี้เราเข้ามาดูนะคะ เป็นบ้านดินนะคะ นี่ดู เห็นไหม
เข้าได้ไหมอ่ะ
เข้าได้เข้าไปดูได้นี่ เฮ้
เออ
ไฟเปิดได้นะไฟอยู่หกมุกฟัง
นี่นะคะ ไฟนี้ไฟห้องน้ำ
เยอะ
เป็นบ้านดินที่สร้างเองนะคะ นี่ดู
ห้องน้ำมันต้องตรงๆนะ
นี่ไงครับ พี่เขาทำมาจากดินไงคะ
มีก็
ห้องน้ำกว้างอยู่นะ เครื่องทำความร้อน เครื่องทำน้ำร้อนเรียบร้อยเลยนี่
ว้าว คือไป แล้วเขาทำบ้านสวยมาก
สวยไหม
สวย
นี
แล้วนะ
่
อันนี้ขนมหนู
อันนี้ชื่อรีสอร์ทอะไรคะพี่
ภูปันสุขครับลานกลางเต็นท์ภูปันสุขและบ้านดิน
ลานกลางเต็นท์ภูปันสุขและบ้านดิน อันนี้พี่ทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ดีจังเลยอะ
<laughs>
เป็นบ้านดินน่ารัก
นี่ภูปันสุข อันนี้มี
สองหลังสองหลังครับเป็นสองหลัง
กี่หลังคะสองหลังใช่ไหม
ขอก่อนนะปีหน้าว่า
เพราะว่าทำเองอะเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ตกกลางคืนหนาวประมาณกี่องศาคะ
เมื่อคืน 4 ทุ่ม 19 6 โมงเช้า 15
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า 15
โหหนาวเนาะ
หนาวหนาว
มันพอมันมีหลายส่วนมันแบ่งกันมาได้ไม่ได้เท่าไหร่มันได้บวกตีบวกมาหน่อยแม่เออมัน
เริ่มหนาวเลยครับเริ่มหนาวช่วงนี้เริ่ม
อ๋อปลาคาร์ฟนะคะ
นะคะ
บอกยังมีปัน
เนาะยิ่งเราบินโดน เหมือนนะ
แต่อย่างนั้นคือเย็นเลยใช่ไหมพี่อยู่ที่ เพราะมีแต่เพื่อนมากัน
เดินมากันแต่มีเยอะทุกวันนะ ทุกวันนี้ก็ เดือนหนึ่งอย่างน้อย
เหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อน
บ้านมาบ้านหลังเนี้ยที่มันบ้านหลังนั้นที่ก็ใช้โครงไม้ไผ่
มามีตัดผมด้วยนะคะ
แม่ไปที
ร่องนั้น ถ้าเหยียบร่องนั้นต้อง
เมื่อกี้แม่อย่าไปทีแล้ว
แม่เหี่ยวทีเนี้ย
เที่ยวมาทิป พี่โบขอรูปนึงเอาโทรศัพท์มาป่ะ
ผม
เดี๋ยวพี่ก็ตัดผมให้
บางคนขับมอเตอร์ไซค์มา
จะเอาไงให้ถ่ายรูปหรือยัง
แล้วก็ไม่ได้นอนที่นี่นะพี่
ถ่ายรูป แพนไปนู่นแพนไปนู่น
มาให้ผมตัดผมให้แล้วก็ไปต่อ มากินเบียร์3 ป๋องแล้วไปต่อ
เออดึงไง
อันนี้นะคะ ร้านตัดผม ร้านตัดผมที่
เปียกเลย
วิวบรรยากาศหลักล้านนะคะ นี่ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ไม่ตาย
อุ้ยตายวายกรีดนะคะ
ขายเราก็ขาย ดอกแหลม ผมมาขอแบ่ง
อืม
ขอซื้อกัน
โชคดีพี่โอ้โหโชคดีมากๆเลย ได้อยู่ด้วยแล้วก็ได้อันนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็คือพี่ใช้ชีวิตอยู่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอ้โหแค่นี้ผมก็อยู่ได้แล้ว
หนีจากกรุงเทพ
เบื่อเนาะ ออกไปก็เหมือนดิ้นรนอ่ะ มีเงินสักก้อนมันทำอย่างเงี้ยโหชิลเลย
แล้วพวกนี้มันอะไรนะ
แดง
ผมก็ไม่ชอบคุณเท่าไหร่ก็ตามผมมาเลย เอาแตงโมแตงโม